เรื่องที่เตรียมมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมไปคุยกับรุ่นน้องมาครับ
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของบ้านหลังหนึ่งแล้วกันครับ
อืม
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 ซึ่งรุ่นน้องคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปสักประมาณร่วมๆห้าสิบปีได้ครับ
ครับ
สมัยตอนนั้นเนี่ยคุณย่าของเขาอ่ะนะฮะย้ายมาจากจังหวัดสระบุรีครับ
ฮะ
อืม
ย้ายมาเนี่ยเพื่อที่ว่าจะตามคุณปู่มาเพราะว่าคุณปู่เนี่ยเขาต้องมารับราชการในกรุงเทพ
อืม
อืม
นะฮะพอย้ายตามกันมาเสร็จเนี่ยคุณย่าก็ไปได้บ้านแถวๆอยู่เขตจตุจักรนี่แหละครับ
ด้วยแถวบ้านฉัน
นะฮะ เขตจตุจักรเมื่อร่วมๆห้าสิบปีก่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าบ้านที่คุณย่ามาเลือกอยู่เนี่ยสมัยนั้นเขาเรียกกันว่าไม้ยังไม่แตกอะฮะป่ายังไม่แตกก็คือเป็นบ้านที่เอ่อเหมือนกับมีเป็นหลังแล้วก็เว้นระยะเอาไว้แล้วก็อีกเป็นหลังเป็นหลังอะไรเงี้ยในช่วงระหว่างหลังเนี่ยมันก็จะมีพวกป่าหญ้าขึ้นเยอะมาก
อ๋อ ครับ
นะฮะเป็นต้นไม้สูงๆกว้างมากซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณย่าเล่าให้ฟังว่าตอนย้ายมาอยู่กับคุณปู่เนี่ยเขาอยู่แถวๆต้นซอยซึ่งในซอยเนี้ยมันจะมีบ้านอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณห้าหลังซึ่ง
ครับ
อืม
อยู่ใกล้กับทางรถไฟ
อืม
สมัยนั้นเนี่ยบ้านที่คุณย่าไปอยู่เนี่ยมันจะยังไม่มีพวกไฟฟ้าไม่มีประปาเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องหาบน้ำเนี่ยแหละครับ
อืม
อยู่ช่วงบริเวณท้ายซอยซึ่งซอยที่คุณย่าอยู่เนี่ยที่บอกว่ามีบ้านอยู่ด้วยกันห้าหลังตั้งห่างๆเนี่ยท้ายซอยจะเป็นคลองซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นต้นไม้ป่าครึ้มรกน่ากลัวมาก
อืม
แล้วก็คุณย่าเนี่ยก็เลยตัดสินใจเวลาจะไปหาบน้ำช่วงเช้าเช้าเช้ามืดเนี่ยจะไปกับลูกสาวคนโตชื่อป้าต้อย
ค่ะ
พอถึงช่วงเช้ามืดเนี่ยจากที่ท้ายซอยมันมีคลองเขาก็เลยแบบไม่ไปดีกว่ามันน่ากลัวด้วยสัตว์ด้วยคานหรืออะไรก็ตามแต่ก็เลยไปซอยถัดไปซึ่งซอยถัดไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนบ่อบาดาลอยู่ท้ายซอยเหมือนกันเขาก็จะไปหาบน้ำจากบ่อบาดาลนี่แหละครับ
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่ย้ายเข้าไปได้สักพักเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าสักประมาณตีสี่ครึ่งตีห้าเนี่ยคุณย่ากับป้าต้อยเนี่ยลูกสาวแกก็จะต้องไปหาบน้ำที่บ่อบาดาลตอนประมาณเช้ามืดเขาก็เดินเส้นทางแบบทางรถไฟเนี่ยแหละครับตามหมอนรถไฟริมข้างๆเดินไปเรื่อยๆหลังจากที่ตักน้ำเสร็จแล้วเนี่ยจังหวะที่เดินกลับกันมาเนี่ยนะครับคุณย่าเนี่ยเขาได้ยินเสียงเหมือนกับเป็นเสียงคล้ายๆเหมือนเสียงลมเสียงอะไรที่มันพัดแต่เป็นเสียงเย็นๆแบบวีดเล็กๆเบาๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
อืม
เขาก็พยายามมองหาต้นตอของเสียงจนกระทั่งป้าต้อยที่เป็นลูกสาวแกเดินตามมาแล้วเห็นคุณย่ามีปฏิกิริยาเหมือนมองหาอะไรสักอย่างป้าต้อยก็เลยช่วยมองหาด้วยก็ปรากฏว่าพอมองไปมองมาป้าต้อยแกก็ทักย่ากันว่าย่าทำไมมันมีเสาไฟขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะปรากฏว่าพอมองไปเสร็จปุ๊บป้าต้อยก็เห็นมันเสาไฟอะไรทำไมมันสูงมันดูดำๆ
อืม
อืม
ย่าก็เลยมองขึ้นไปก็ประกอบว่าพอมองไปเสร็จปุ๊บไล่ตามตรงโคนต้นนะฮะที่ว่าเป็นเสาขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเฮ้ยเสาสองเสาเนี่ยถ้ามันมันรวมกันเป็นหนึ่งวะ
เออ
อืม
พอรวมกันเป็นหนึ่งเสร็จมันมีลักษณะเหมือนแบบเสียงแบบวีดขึ้นมาจากข้างบนด้วย
เออ
หลังจากนั้นป้าต้อยก็เลยทักเฮ้ยย่าก็คือแม่ตอนนั้นแม่ไม่มันไม่ไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นเป็นผีเป็นเปรตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยวิ่งกันกลับบ้านนะครับในส่วนของป้าต้อยเองก็วิ่งแบบโอ้วิ่งตีนเปิบเลยฮะส่วนคุณย่าเองก็วิ่งตามแต่ว่าด้วยความที่วิ่งแล้วก็เสียดายน้ำเนี่ยก็เลยไม่ทิ้งหาบไม่ทิ้งอะไรด้วยความที่แบบเสียดายน้ำ
อืม อืม
กว่าจะไปถึงบ้านเนี่ยน้ำในปี๊บก็เหลือครึ่งหนึ่งพอกลับไปถึงบ้านเสร็จบอกเลยว่าคืนนั้นน่ะเป็นคืนวันโกน นะเช้ามืดเข้าวันโกนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เลยไปเล่าเรื่องที่เจอเนี่ยให้กับแม่แก่ซึ่งแม่แก่เนี่ยเป็นแม่ของคุณย่าย่าก็เลยอาจเอ่อแม่แก่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเอางั้นไปทำบุญละกันก็ไม่รู้ว่าไปเจออะไรมาเป็นผีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันงั้นก็เพื่อความสบายใจก็ไปทำบุญช่วงเช้านะครับ
อืม
จนข้ามไปอีกวันหนึ่งข้ามอีกวันหนึ่งวันนั้นเป็นวันพระช่วงประมาณสักหกโมงเย็นน่ะณช่วงนั้นนะฮะร่วมๆห้าสิบปีเนี่ยอย่างที่บอกว่าข้างๆบ้านก็อยู่กันไกลแล้ว
อืมอืม
ภาพอะไรต่ออะไรเนี่ยมันจะมืดเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อย่างที่บอกว่าช่วงเวลาเย็นๆค่ำๆเนี่ยมันมีบรรยากาศเหมือนฝนที่มันกำลังจะตกครึ้มๆลมพัดมา พอลมพัดมาเอื่อยๆผ่านพวกบ้านที่ว่าเป็นบ้านที่ เป็นบ้านไม้สองชั้นน่ะนะครับสมัยนั้น
ครับ
แล้วก็แม่แก่เนี่ยก็คืออยู่กับย่าแล้วก็อยู่กับป้าต้อยบนบ้านก็จะผูกเหมือนกับเป็นมุ้งสามหลังนะฮะแล้วพอถึงช่วงเวลาเขาก็จะมาทานข้าวกันโดยการจุดตะเกียงอย่างที่บอกว่าพอจุดตะเกียงเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยลมเริ่มอะไรเนี่ยมันเริ่มพัดลมเย็นๆรู้เลยว่าฝนจะตกแต่พอบรรยากาศที่เหมือนฝนมันจะตกเนี่ยมันไม่ได้มาแต่ลมที่เสียงพัดมาตามหน้าต่างแต่มันมีเสียงแหลมๆเล็กๆอ่ะแทรกมาตามซอกหน้าต่างด้วย
อืม
อืม
ด้วยความที่แบบ เอ๊ะมันเสียงฝนหรือว่าเสียงอะไรป้าต้อยเองที่มีประสบการณ์กับคุณย่าเนี่ยก็ก็ก็เริ่มกลัว แม่แก่ก็เลยบอกเอ้างั้นไปปิดหน้าต่างปิดหน้าต่าง ป้าต้อยแกก็เลยเป็นคนขันอาสาไปปิดหน้าต่างนะฮะ
อืม
กันว่าฝนจะตกจังหวะปิดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีอยู่บานหนึ่งสมัยก่อนหน้าต่างจะเปิดเหมือนตู้กับข้าวเป็นบานหน้าต่างไม้
ครับ
จังหวะที่เดินไปถึงหน้าต่างบานเนี้ยปรากฏว่าเอ๊ะ ทำไมข้างนอกมันดูมืดมืดแบบมืดมาก
อืม
มองไม่เห็นอะไรเลยแตกต่างกับบานอื่นมันยังพอเห็นแบบลำไรข้างนอกเป็นป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็พยายามเพ่งแล้วก็สังเกตมองผ่านช่องหน้าต่างออกไปข้างนอกปรากฏว่าไอ้ความมืดเนี่ย มันเหมือนเป็นความมืดที่มันเหลื่อมๆนะฮะ
อืม
เหลื่อมๆเสร็จแล้วปุ๊บอยู่ๆเหมือนมันมีการเคลื่อนย้าย พอมันมีการเหมือนกันเคลื่อนย้ายเสร็จปุ๊บ กลายเป็นว่าไอ้เงาดำเนี่ย มันกระเถิบได้นะฮะพอมันขยับเสร็จปุ๊บสิ่งที่ป้าต้อยแกเห็นแกบอกว่า เฮ้ย มันมีลักษณะเหมือนเป็นขาของคล้ายๆเหมือนเปรตที่กำลังค่อมบ้านอยู่
อื้อฮือ
อืม
แล้วมันก็เคลื่อนแบบติดกับหน้าต่างแล้วก็พยายามขยับขาไปจนป้าต้อยแบบอู้ตกใจอะไรเงี้ยฮะก็เลยรีบปิดปิดแล้วก็กลับมาหาคุณแม่แก่กับย่า
อืม
เสร็จแล้วแม่แก่ก็เลยบอกว่าเอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวสวดมนต์ละกันสวดมนต์ไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อุทิศส่วนกุศลให้เขาแล้วเดี๋ยวเช้าวันต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็ค่อยไปทำบุญละกัน ซึ่ง
อืม
อืม
เหตุการณ์เนี้ยต้องบอกเลยว่ามันจะเกิดขึ้นตลอดช่วงวันโกนก็ดีวันพระก็ดีสองวันเนี้ยจะเจอบ่อยมาก
อื้อฮือ
ค่ะ
นะฮะซึ่งทางด้านของแม่แก่แล้วก็คุณย่าเนี่ยเขาก็คุยกันเองบอกว่าเอ๊ะ ถ้าสมมติว่าจะเป็นพวกสัมภเวสีหรือว่าเป็นเปรตมาจริงๆเนี่ยเขามาขอส่วนบุญเนี่ยทำไมเขาถึงมาขอแต่บ้านเราเขาเป็นใครเขามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาพยายามหาคำตอบกันแต่จะเจอ
อืม
บ่อยมากทุกคืนวันโกนกับวันพระอะไรเงี้ยจนกระทั่งผ่านไปช่วงหนึ่งครับ
อืม ครับ
คุณย่าเนี่ยก็ได้ไปขายของที่ตลาดก็อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละครับแกก็หาบ ขนมจีนน้ำยาป่าไปขายในตลาดก็เดินข้ามทางรถไฟไป ขายไปเสร็จปุ๊บก็พอนึกถึงเรื่องที่มันเกิดขึ้นได้ทุกวันโกนวันพระก็พยายามแบบ ชวนคนอื่นพ่อค้าแม่ค้าคุยว่าเอ๊ะเป็นใครเป็นใครอะไรอย่างไหนเป็นเปรตมีจริงหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยได้รับคำตอบจนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่งมีลูกค้าประจำเนี่ย อยู่ๆวันหนึ่งเดินเข้ามา ลูกค้าประจำคนนี้คงจะจำได้ว่าคุณย่าเคยถามอะไรไว้ แกก็เลยเดินเข้ามาเป็นยังไงล่ะแกเอ้ยช่วงนี้ยังเจออยู่ไหมย่าก็เลยถามกลับเจออะไรอ่ะ ก็แกเคยถามว่าเจอเปรตเจออะไรเสียงนี้เพื่อทุกวันโกวันพระเนี่ยยังเจออยู่ไหม
อืม อืม
อืม
แกเออเจอ เออฉันฉันก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใคร
อืม
อ่านี่ละกันเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเนี่ยที่ตลาดแห่งเนี้ยหลายปีก่อนเนี่ยมันมีผู้ชายอยู่คนนึง ชื่อว่าพี่ศักดิ์
ค่ะ
บ้านอยู่แถวบริเวณในตลาดนี่แหละ
อืม
พี่ศักดิ์เนี่ย เป็นผู้ชายที่มาจากครอบครัวพ่อแม่เนี่ยตามใจเป็นคนรวยอยากได้อะไรต้องได้
อืม
อืม
ซึ่งหลายครั้งที่พ่อแม่แกก็สอน ไม่ให้เกเรไม่ให้อะไรแต่ด้วยความที่พี่ศักดิ์แบบสำมะเลเทเมากินเหล้ากินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ร้ายมากๆถึงขนาดชอบผู้หญิงคนไหนเนี่ยไปฉุดเอาเลย
โอ
อื้ม
ไปฉุดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะพ่อแม่ก็ไม่พอใจก็ต่อว่าก็กลายเป็นว่าไปลงไม้ลงมือกับคุณพ่อคุณแม่บ้างไ
อื
อา
ม
ปด่าว่าบ้าง
ค่ะ
จนกระทั่งพอไปฉุดมาเสร็จแล้วเนี่ยผู้หญิงที่มาอยู่กับพี่ศักดิ์เนี่ยเกิดตั้งท้องขึ้นมานะครับช่วงกำลังก่อนคลอดก็มีการทะเลาะกัน
มาเฟีย โอ้
ทะเลาะกันเสร็จจนในที่สุดเนี่ยก็ตวาดผู้หญิงผู้หญิงจนต้องแบบหนีไปหนีออกไปข้างนอกเสร็จปุ๊บพอลูกคลอดออกมาก็มาเคลียร์กับพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์ก็ไม่รู้ยังไงพ่อแม่ก็ด้วยความแบบเห็นใจกับน้องผู้หญิงคนนี้ก็เลยเอ้า เดี๋ยวรับลูกมาดูแลให้ละกันเธอไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะดูแลลูกให้
อืม
อืม
ส่วนไอ้ตัวพี่ศักดิ์เนี่ยก็ด้วยความที่พอเห็นลูกตัวลูกหน้าลูกก็ไม่พอใจก็ไปกินเหล้ากินอะไร นะครับมีมาอยู่วันหนึ่งกินเหล้าหนักมากพี่ศักดิ์ จะด้วยอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับหงุดหงิดเอะอะโวยวายทะเลาะกับคนที่เป็นแม่แม่ของพี่ศักดิ์เนี่ยนะครับในจังหวะที่แม่ของพี่ศักดิ์ก็พยายามสอนแล้วก็ด่าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแม่พี่ศักดิ์ก็ไปอุ้มเด็กคนนี้มา
อืม
อืม
ปรากฏว่าพี่ศักดิ์เองเนี่ยด้วยความอารมณ์ร้อนหัวร้อนมาก เผลอพลั้งใช้มีดเนี่ยแทงแม่
อุ๊ย
เอา
แล้วไปโดนลูกเนี่ย ลูกของตัวเองเนี่ย
โอ้โห
ตายทั้งคู่
อ๋อ ไอ้สัก
โหดมาก
อืม
หลังจากนั้นก็เป็นคดีนะฮะตำรวจก็มาตามหาตัวจะจับให้ได้ศักดิ์ก็หนีไปครับ
อืม
อืม
พอหนีไปจนกระทั่งเหมือนข่าวเริ่มเงียบ
โอ้โฮ
ทีนี้หนักเลยเหมือนจะเป็นเหมือนแบบอารมณ์คนกึ่งๆจะเป็นคนเพี้ยนคนบ้าหรือแบบ คนที่แบบกินเหล้าหนักอะฮะ
ครับ
ก็ไปชวนพงชวนเพื่อนนะครับกลับมาที่บ้าน
อืม
อยากจะได้ทรัพย์สินมรดกของที่บ้านบอกว่าบ้านกูรวยจะชวนเพื่อนมาปรากฏไปชวนเพื่อนมาปล้นบ้าน
โอ้โฮ อื้อ
เอา
จังหวะนั้นพ่ออยู่เพื่อนก็ถามมึงเอาไงเนี่ย
ฮือ
ทรัพย์สินอยู่กับพ่อมึงอยู่ในห้องเลย ตามใจเลยอยากทำอะไรทำเลยเพื่อนก็เลยทำปรากฏไปขโมยไปปล้นของเสร็จปุ๊บก็เผลอพลั้งไปทำร้ายคุณพ่อจนพ่อเสียชีวิตอีก
อ
อืมื
ม
นะฮะ
ตามมามาก
พอเป็นคดีครั้งที่สองนี่หายไปเป็นปีหลายปีเลยฮะ
อืม
กลับมาอีกรอบหนึ่งปรากฏว่าศักดิ์เองอ่ะหนีกลับมาในสภาพแบบซมซานน่าจะตังหมดหรืออะไรสักอย่าง
ครับ
นะครับมาถึงเสร็จก็กลับมาอยู่ที่บ้านแอบแอบ อยู่ไปอยู่มา ข้างบ้านเคยเห็นแบบเข้าๆออกๆแต่ด้วยความที่แบบเขาก็ยังรู้สึกแบบไม่อยากแจ้งตำรวจอะข้างบ้านก็เห็นว่าเอ้ยนี่มันโจรกลับมาแต่ก็ดูก่อนดูสถานการณ์ว่าเขาจะเป็นยังไง
อา ดูทรงก่อน
อืม
ปรากฏว่า หายไปช่วงหนึ่งพอหายไปเสร็จเขาข้างบ้านเขาพยายามมองหาไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยจนไปได้กลิ่น เหม็นเน่าฮะก็นึกว่าไอ้สัตว์ตายหรือเปล่า
อา
อืม
ก็เลยเป็นการตามหาตามหาไปตามหามาว่า ต้นเหตุของกลิ่นเนี่ยมันคืออะไรกลายเป็นว่าไปเจอพี่ศักดิ์ผูกคอตายอยู่ใต้บ้าน
อ้าว
อืม
อ๋อเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เจอศพเสร็จบริเวณข้างๆบ้านเนี่ยเขาก็เลยจัดงานพิธีศพให้ด้วยความที่พ่อแม่เขายังคงเป็นคนดีอยู่ก็ยังคงพอเห็นความดีของครอบครัวนี้บ้างแต่ว่าไม่มีใครชอบพี่ศักดิ์ก็เลยจัดแค่งานศพหลังจากงานศพเสร็จไม่มีใครทำบุญอะไรให้กับพี่ศักดิ์อีกเลย
อืม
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 หลายบ้านนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณทางรถไฟเนี่ยก็มักจะเห็นแบบเป็นร่างสูงๆดำๆ นะฮะใบหน้านี่คือตาเนี่ยลึกเป็นเบ้าโบลึกเข้าไปอ่ะมองไม่เห็นลูกตาจมูก
อืม
อืม
กับปากก็มีแล้วก็ เห็นลักษณะเป็นเหมือนกับมือที่มีใบมือที่ใหญ่มาก
อืม
เหมือนกับคนโบราณว่าจริงๆนะ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่บ้านของแม่แก่คุณย่าเนี่ยเป็นบ้านแทบจะว่าหลายปีผ่านมาไม่เคยมีใครทำบุญให้แต่เป็นบ้านเนี้ยทำบุญให้เขาก็เลยออกมาปรากฏตัวแล้วก็ออกมาให้
ครับ
บ้านของคุณย่าที่ย้ายมาอยู่ได้เห็นจนกระทั่งแม่แก่นะครับเสียชีวิตไปหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นวิญญาณที่ว่าเป็น ทรงสูงเป็นเปรตเงาดำๆอีกเลยครับ
อืม
อังคารคลุมโปง